กราบสวัสดีนะครับทุกคน ในที่สุดนะครับเราก็เข้าสู่ช่วงเดือนกันยายนแล้ว เดือนนี้นะครับมีเกมดีๆเนี่ยออกเยอะพอสมควรเลยแหละครับ Lies of P นะครับที่ช่วง demo ปล่อยออกมาดังๆ ก็มาออกเกมเต็มเดือนนี้ด้วยแหละครับทุกคน ยังไงก็ตามนะครับเตรียมกระเป๋าแห้งกันได้เลย เพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยแพงเอาเรื่อง แต่เขาบอกไว้ก่อนเลยครับว่าคุณภาพเนี่ยคับกล่องคับไฟล์สุดๆเลยแหละครับกับเกมน่าเล่นประจำเดือนกันยายนเดือนเก้าของเรานะครับยังไงก็ตามก่อนทุกคนจะไปดูเหมือนเช่นเคยเลยครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย หากทุกคนนะครับชอบคลิปแบบนี้ นี่จะเป็นกำลังใจให้ดีมากๆเลยเลยครับ ว่าแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับโคตรอลังการ สามคำนะครับสำหรับ Starfield เกมใหม่จากทางสตูดิโอ Bethesda นะครับผู้ให้กำเนิดโคตรเกม Open World อย่าง Skyrim และ Fallout ซึ่งคราวนี้นะครับเขาจะพาผู้เล่นอย่างเราเนี่ยไปผจญภัยในอวกาศที่มีดวงดาวนับพันดวง Starfield นะครับเป็นเกม Action อาร์ พี จี Open World ที่มี setting เกมอยู่ในยุคปี สองพันสามร้อยสามสิบ นะครับบนดาวอันห่างไกลที่มีชื่อว่า Last Group เราผู้เล่นนะครับจะได้เข้าร่วมกับ Constellation กลุ่มองค์กรที่มีเป้าหมายในการออกสำรวจและตามหาอารยธรรมของเหล่าชนเผ่าโบราณที่เต็มไปด้วยความลึกลับมากมายนะครับซึ่งมันกระจายตัวอยู่ไปทั่วอวกาศแห่งนี้ที่ต่างเต็มไปด้วยสงครามนะครับของเหล่าผู้ล่าอาณานิคมหากจะเล่ากันง่ายๆนะครับตามที่ทาง Bethesda บอกมานะครับ Starfield เนี่ยคือเกม Skyrim เวอร์ชันท่องอวกาศนั่นเองโดยจะผสมผสานภาพลักษณ์ภาพจำของ NASA กับความเป็นหนัง Indiana Jones ลงไปในคอนเซปต์ของตัวเกมโดย head หลักของคนออกแบบเกมนะครับถึงกับตั้งชื่อแนวเกมนี้ขึ้นมาใหม่ว่า NASA Punk เพียงแต่ว่ามันไม่ได้อ้างถึง NASA ขึ้นมามั่วๆนะครับแต่ทว่าทุกรายละเอียดของยานอวกาศอุปกรณ์ในเกมนะครับได้จำลองมาจากของจริงของ NASA นะครับผมว่าโคตรเอาเลยความน่าตื่นตาตื่นใจนะครับจากระบบเกมที่เต็มไปด้วย gunplay นะครับที่เล่าผ่านมุมมองซึ่งปรับไปปรับมาได้ทั้ง First Person และ Third Person นะครับโดยมันโคตรจะแอคชั่นบู๊ระห่ำเอาเรื่องจัดๆจากตัวอย่างที่เราได้เห็นเนาะทั้งการโลดโผนจากสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงนะครับไปจนถึงไม่มีเลยก็มีมันทำให้การเล่นนะครับมีรูปแบบที่กว้างและหลากหลายมากยิ่งขึ้นพร้อมกับที่ว่ามันกว้างกว้างนะครับกว้างมากพื้นที่มันกว้างกว้างซะจนไม่รู้ว่าคนเล่นเนี่ยจะสำรวจหมดไหมกับดวงดาวนับพันดวงซึ่งถ้าเป็นตามที่เขาบอกนะครับซึ่งแต่ละดวงนะครับยังเต็มไปด้วยดันเจียนอีเวนต์และความลับชนิดจุกๆล้นๆเลย กล่าวได้ว่าหากไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ Starfield เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเหล่าคอเกมสายท่องอวกาศเอ่อเหมือนพวก No Man's Sky หรือว่า Astroneer นะครับอย่างแน่นอน เพราะนี่นะครับคือเกมที่ Bethesda นะครับบอกว่ามันใช้เวลานะครับในการเตรียมนานถึง ยี่สิบห้า ปี ก็เขาว่ามาอย่างนั้นนะครับ Starfield นะครับจะวางขายในช่วงอาทิตย์แรกของเดือนในวันที่ หก กันยายนนี้ ซึ่งราคาเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย บาทนะครับสำหรับ Pack Standard Edition แต่ถ้าพิเศษใส่ไข่ Premium Edition นะครับจะอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทเลยทีเดียว ก็จะต่างกันที่ของภายในนั่นแหละครับ สำหรับใครก็ตามนะครับห้ามพลาดเลยกับเกมฟอร์มยักษ์โคตรๆนะครับอย่าง Starfield
から新登場のキャッスルモードを収録。ステージ内のお宝獲得を目指すアタックサイドと。
ยาวนานสุดๆเลยแหละครับกับ สี่สิบ ปีนะครับที่ผ่านมาของ Bomberman ซีรีส์เกมวางระเบิดในวัยเด็กของใครหลายๆคน ที่ตอนนี้นะครับออกตามหลังภาค อาร์ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด มาแล้ว โดย อาร์ ทู นะครับน่าจะเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ซึ่งทั้งหมดนะครับยังคงเล่าเรื่องผ่านเหล่า Bomber พี่น้องทั้ง แปด สี สำหรับ Super Bomberman อาร์ ทู นะครับใช่แล้วมันยังคงเป็นเกมวางระเบิดเหมือนเช่นเคย เกมกลับมาพร้อมกับโหมดการเล่นมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดเก่าๆอย่าง Standard Mode นะครับ โหมดธรรมดาพื้นฐาน Grand Prix Mode นะครับ โหมดเล่นเป็นทีม หรือว่าโหมดที่รองรับความมันของผู้คนหมู่มากนะครับ อย่าง Battle หกสิบสี่ โหมด Battle Royale ก็น่าจะวายป่วนพอสมควรเหมือนเดิมเลยครับ และยังมีโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ที่ว่ากันว่ามีปริมาณเนื้อหาที่เยอะจัดๆเยอะกว่าทุกภาคที่เคยมีมาเลยด้วย ซึ่งนอกจากที่ว่ามานี้นะครับ ยังมีโหมดใหม่ๆอีกถึง สอง โหมด อันแรกคือ Castle Mode นะครับ โหมด Battle รูปแบบใหม่ที่จะให้ผู้เล่นแบ่งเป็น สอง ฝ่าย เพื่อแย่งชิงสมบัติที่อยู่ภายในปราสาทนะครับ ซึ่งฝ่ายป้องกันเนี่ยก็จะวางแผนในการสร้างแนวป้องกันวางกับดักต่างๆ เพื่อยับยั้งไม่ให้ฝ่ายโจมตีนะครับเล็ดลอดเข้ามาแย่งชิงสมบัติได้อย่างเด็ดขาด และโหมดสุดท้ายนะครับ อย่างโหมด Stage Editor ที่ก็ตามชื่อเลยครับ นี่คือโหมดที่จะให้ผู้เล่นนะครับสามารถสร้างด่านของตัวเองได้จาก category ที่มี terrain มีพื้นที่มีอุปสรรคมากมายนะครับ ให้เราได้เลือกนำมาระเบิดไอเดียกัน พร้อมกับสามารถแชร์ด่านต่างๆนะครับ ให้คนอื่นๆเล่นได้อีกด้วย ทำให้นี่นะครับคือแหล่งของไอเดียด่านมากมายนับไม่ถ้วน แต่กระแสของ Super Bomberman R นะครับในภาคก่อนเรื่องปริมาณของคอนเทนต์ภายในเกม ซึ่งหากดูที่เขาแจ้งมาก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะขึ้นพอสมควรเลยแหละครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่จะซื้อนะครับ ลองศึกษาข้อมูล หรือรอดูรีวิวก่อนก็ดีนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะราคาสูงทีเดียวเลยครับ ตั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทเนี่ย ค่อยๆตัดสินใจนะครับ เกมออกเกือบกลางเดือนนู่นเลยครับ
With a god.
โคตรเกม fighting เลือดสาดขวัญใจใครหลายๆคนนะครับ ที่คราวนี้นะครับกลับมาพร้อมกับหมายเลขหนึ่งห้อยท้าย ซึ่งหมายถึงการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งของตัวละครและก็เรื่องราวทั้งหมดนะครับ หลังจากปัจฉิมบทนะครับของภาคก่อนอย่าง Mortal Kombat สิบเอ็ด สำหรับ Mortal Kombat หนึ่ง นะครับ เกมลำดับที่ สิบสอง จากสตูดิโอเกมนะครับ Warner Brothers เป็นการเล่าเรื่องของจักรวาลแห่งใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นจากทรายแห่งกาลเวลานะครับ โดยเทพเจ้าแห่งไฟนะครับ ลูแข่ง ผู้เป็นตัวเอกของเกมในภาคก่อนๆ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ มันเหมือนกับเป็นการ reboot เรื่องราวทั้งหมดนะครับ กว่า สามสิบ ปีของแฟรนไชส์เกม น่าจะเรียกได้ว่าลบภาพจำเก่าๆทิ้งไปได้เลย เห็นเขาว่าตัวเกมในภาคนี้นะครับ จะเต็มไปด้วยประสบการณ์ใหม่ๆ ระบบ combat ใหม่ๆ ท่าไม้ตายใหม่ๆ ที่แปลกตานะครับ กว่าที่เคยเห็นมาในภาคก่อนๆอย่างแน่นอน พร้อมทั้งยังเพิ่มระบบ Cameo Fight นะครับ ตัวละครเสริมที่จะมาช่วยสู้เคียงข้างตัวละครหลักของเรา พร้อมทั้งทำ combo ระหว่างกันได้อีกด้วย ทำให้สไตล์การเล่นนะครับจะเปลี่ยนไปต้องมีการวางแผนท่ามกลางแนวคิดที่ว่าเลือกให้ดีละกัน โดยระบบหลักอย่าง Fatality นะครับที่ปกติแล้วคนเดียวยังโหดมันขนาดนั้น ถ้ามันถูก combo ล่ะครับทุกคนลองคิดดูนะว่ามันจะโหดขนาดไหน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับคือค่าตัวเริ่มต้นของ Mortal Kombat หนึ่ง ในขณะที่ถ้าหากผู้เล่นต้องการแพ็คพรีเมียมนะครับจะมีราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทเลย ก็จะมาพร้อมของแถมและก็สิทธิพิเศษนะครับในการเข้าเล่นเกมก่อนเวอร์ชันธรรมดานะครับเร็วกว่าถึง หนึ่ง สัปดาห์เลยทีเดียว ในใครว่ามีเงินแล้วซื้อเวลาไม่ได้นะครับ <laughs> ตัวเกมนะครับจะวางขายในช่วงสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนนะครับ วันที่ สิบเก้า นะครับ ประมาณนั้นเลย
Geppetto's puppet. We need your help.
Lies of P นะครับ น่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่ตอนออก demo มาแล้วดังมาก มากชนิดที่นึกไม่ออกเลยนะครับว่าตัวเกมเต็มเนี่ยมันจะสร้างโคตรอภิมหึมามหากระแสได้ขนาดไหนเชียวสำหรับเกม Souls-like ที่มีพื้นเพมาจากนวนิยายนิทานชื่อดังนะครับ อย่าง Pinocchio หากเราจะเจาะลึกตรงส่วนที่น่าสนใจที่สุดของ Lies of P นะครับ ก็น่าจะเป็นโทนเกมแล้วก็การเล่าเรื่องที่สื่อสารความ dark ความหม่นของเรื่องราวตามต้นฉบับที่แท้จริงของ Pinocchio ออกมา ผ่านธีมโลกล่มสลายที่เต็มไปด้วยความลึกลับแล้วก็สยองขวัญนะครับ ที่ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็สวยงามไม่แพ้ใครเลย ที่จากชื่อของเกมนะครับ มาจากการเล่าเรื่องของตัวเอกอย่าง Pinocchio หุ่นจักรกลหนุ่มซึ่งมีหน้าที่ในการปราบปีศาจตามคำสั่งของผู้สร้างนะครับ โดยในทุกๆครั้งนะครับ ภารกิจจะจบลงด้วยการกลับมานอนพักเพื่อรอการ reset จากผู้สร้างอย่างเจเปโต เพียงแต่ในวันหนึ่งนะครับพินอคคิโอซึ่งตื่นจากการหลับไหลเนี่ยได้พบเข้ากับหายนะมากมายที่เกิดขึ้นในเมืองคราสแห่งนี้ ที่สำคัญนะครับเจเปโตผู้สร้างของเขาเนี่ยก็ดันมาหายตัวไปอีกจึงทำให้พินอคคิโอนะครับต้องออกเดินทางท่ามกลางอันตรายในเมืองนะครับที่เกิดจากเหล่าจักรกลคลั่งซึ่งการโกหกว่าตัวเองเป็นมนุษย์ที่เหลือรอดนะครับอาจจะเป็นหนทางเดียวในการหาเบาะแสของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ด้วยความที่เป็นเกมแนว Souls-like นะครับเราคงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากมายเกี่ยวกับความยากของเกมซึ่งมาครบเลยนะครับทั้งระบบการต่อสู้อัปเกรดอาวุธรวมถึงทักษะพิเศษต่างๆมากมายเพื่อรองรับความร้อนนะครับที่เกิดจากความยากของตัวเกม Lies of P นะครับตัวเต็มเนี่ยจะวางขายในวันที่ สิบเก้า กันยายนโดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับสำหรับ Standard Pack ส่วนแพ็คที่แพงกว่านั้นนะครับราคาจะอยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เกือบ สองพันสองร้อย เลยใครก็ตามนะครับที่เฝ้ารอเวอร์ชันเกมเต็มนะครับตอนนี้มันมาแล้วครับทุกคนกับ Lies of P นอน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 ก้อนขนเต็มไปหมดเลยแหละครับทุกคนกับ Party Animal นะครับเกมตะลุมบอลของเจ้าพวกก้อนขนที่คราวนี้เขาว่ากันนะครับว่ามันนุ่มนิ่มและนุ่มฟูกว่าเดิม เพื่อนๆคงจำกันได้นะครับว่าช่วงที่ demo เปิดตัวเนี่ยมันสร้างความประทับใจนะครับได้มากแค่ไหนขนาดว่ามันยังไม่ใช่ตัวเต็มนะนั่น โดยสำหรับเกมแนว Action Brawler นะครับเกมนี้คราวนี้มันกลับมาในเวอร์ชันเกมเต็มที่อัดแน่นไปด้วยเหล่าสัตว์นะครับที่มีให้เราได้เลือกมากมายกว่า สามสิบ ตัวที่มีการพัฒนาฟิสิกส์นะครับพัฒนา Ragdoll เนี่ยให้ดีขึ้นรวมถึงความนุ่มฟูนะครับของเหล่าสัตว์ที่ผู้พัฒนานะครับเคลมว่ามันนุ่มนิ่มตะมุตะมิขึ้นกว่าเดิมพอสมควรอีกทั้งมันยังมาพร้อมกับไอเทม cosmetic นะครับที่มีมากกว่าร้อยอย่างแล้วก็แผนที่ด่านต่างๆนะครับที่ผู้สร้างบอกว่าเบื้องต้นจะมีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ด่านบวกๆนะครับแล้วก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นในอนาคตหลังการอัปเดต ตัวเกมนะครับจะมาพร้อมกับโหมดการเล่นหลัก สาม รูปแบบนะครับโหมดแรกก็คือ Last Stand Mode ครับก็ตามชื่อเลยใครเหลือรอดคนสุดท้ายคนนั้นชนะโหมดนี้จะเหมือนโหมดที่ปล่อยมาในตอนช่วง demo ตอนแรกเลยครับโหมดที่สองนะครับ Team Score Mode อันนี้จะเป็นโหมดที่แข่งกันเป็นทีมนะครับทำแต้มตามเงื่อนไขแล้วก็เวลาที่กำหนดนะครับอันนี้ก็รู้สึกเหมือนจะมีในตอนปล่อย demo ครั้งแรกมาด้วย และสุดท้ายนะครับโหมดที่สามกับโหมด Arcade นะครับเป็นโหมดที่เห็นว่าเป็นการรวมรูปแบบการเล่นแล้วก็แผนที่ของทั้งสองโหมดก่อนหน้านี้ไว้ด้วยกันอันนี้ผมเองก็ยังงงๆนะครับแต่น่าจะอารมณ์ประมาณ Last Stand ที่มีเงื่อนไขนะครับน่าจะประมาณนั้นอันนี้ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ รับรองได้ว่าน่าจะสนุกนะครับสมกับการรอคอยของทุกๆคนเอาเป็นว่าห่วงเรื่องเดียวนะครับคือว่าเซิร์ฟเวอร์จะเน่าเหมือนตอน demo ไหมถ้าคนถล่มกันเข้าไปเล่นเหมือนตอนนั้น <laughs> ทั้งหมดนี้นะครับยังมาพร้อมกับราคาโคตรถูกนะครับ ผมว่ามันถูกจริงๆนะ เริ่มต้นแค่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทเองนะครับ แถมมันยังรองรับนะครับการ cross platform ด้วย สะดวกสุดๆเลยในการเล่นกับเพื่อนนะครับ โดย Party Animal นะครับจะวางขายในวันที่ ยี่สิบ นี้ เตรียมตัวนัดเพื่อนๆกันได้เลยครับ ก็สักพักแล้วนะครับที่ไม่มีนะครับเกมวางแผนการรบในธีมของสงครามโลกเนี่ยออกมา เพราะฉะนั้นนี่นะครับ Men of War ทู เกม Real Time Strategy นะครับภาคต่อภาคหลักนะครับหลังจากปี สองพันแปด นู่นเลย จริงๆแล้วนะครับตัวเกมมีแผนจะวางขายตั้งแต่ช่วงปี สอง ปีก่อนแล้วครับ เพียงแต่ว่ามันเกิดความล่าช้านะครับจนลากยาวมาจนเกือบปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี่เลย สำหรับ Men of War ทู นะครับเป็นเกมวางแผนการรบที่มี background นะครับเป็นประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยในโหมดเนื้อเรื่องนะครับจะให้เราเนี่ยเล่นเป็นกองกำลังจากทั้ง สาม ฝ่ายนะครับมีทั้งกองกำลังภาคพื้นดินและก็ภาคอากาศนะครับและเกือบทั้งหมดนั้นนะครับอ้างอิงจากข้อมูลจริงของสงครามโลก ทั้งหมดมาพร้อมภาพและเสียงที่ดีนะครับให้อารมณ์สมกับความเป็นเกมแนวสงครามโลกเต็มไปด้วยแสงระเบิดแสงฟงแสงแฟลชนะครับแล้วก็ควันจากเศษซากสงคราม สำหรับอาวุธยุทโธปกรณ์และสถานที่ต่างๆในเกมนะครับ Men of War ทู เนี่ยได้รวบรวมรายละเอียดไว้มากมายที่สุด เอ่อ เขาบอกว่านับตั้งแต่ที่แฟรนไชส์เกมนี้เคยมีมานะครับ โดยข้อมูลทั้งหมดนะครับมีรายละเอียดที่รวบรวมมาจากกองพันทหารนะครับที่มากถึง สี่สิบห้า กองพันจาก เอ่อ ทั้งกองทัพทั้ง สาม ฝ่ายนะครับในสงครามโลกครั้งที่สอง พร้อมทั้งมียานพาหนะยานเกราะนะครับเครื่องบินจากชาติต่างๆนะครับที่มีมากถึง สามร้อย กว่าแบบ ก็เยอะพอสมควรเลยครับ นอกจากโหมดเนื้อเรื่องแล้วนะครับก็ยังมี Multiplayer Mode นะครับที่เปิดโอกาสให้เราผู้เล่นเนี่ยสามารถนำกองกำลังของแต่ละคนนะครับเข้ามาปะทะมาต่อสู้กันเองได้ หรือจะเลือกร่วมมือกันเพื่อเอาชนะเหล่า เอ ไอ นะครับที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆในแผนที่ก็ทำได้เช่นกัน และสุดท้ายนะครับกับการรองรับให้ผู้เล่นนะครับใช้ mod ได้อย่างเต็มรูปแบบ ทั้งสร้างด่านสร้างเนื้อเรื่องโดยตัวเองอย่างอิสระนะครับตอบสนองต่อไอเดียของเราผู้เล่นนะครับที่กระฉูดปรูดปราดเลยนะครับส่วนนี้ แม้ว่าในยุคนี้นะครับเกมแนว อาร์ ที เอส นะครับจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมแล้วแต่ด้วยความที่ Men of War นะครับเป็นแฟรนไชส์เกมที่อยู่มาอย่างยาวนานแล้วนะครับเกือบ ยี่สิบ ปี ดูแล้วน่าจะมีเหล่าแฟนๆนะครับที่รอคอยเกมนี้ไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้นะครับตัวเกมมีแผนจะวางขายผ่านทาง Steam เท่านั้นนะครับและยังไม่เปิดเผยราคาใดๆออกมา
All right, guys, it's a simple job. Just in and out. Nothing to it.
ในที่สุดก็ครบไตรภาคสักทีนะครับกับ Payday ภาคที่ สาม นะครับ เกมยกพวกออกปล้นนะครับที่แฟนๆเฝ้ารอภาคต่อนะครับนานนับ สิบ ปีหลังจากภาคก่อน อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่านี่คือเกม First Person Co-op Shooter นะครับที่นำเสนอออกมาในธีมของการปล้นผ่านตัวละครที่แฟนๆคุ้นหน้ากันดีนะครับอย่าง Dallas Shane Hoxton และก็ Wolf นะครับเหล่าโจรเก่าที่กลับเข้าสู่วงการอาชญากรรมอีกครั้งหนึ่งเช่นเดิมกับระบบการเล่นนะครับผู้เล่นและปาร์ตี้เนี่ยยังคงรับบทเป็น สี่ โจรที่ออกปล้นตามภารกิจต่างๆ โดยที่เรานะครับจะออกสะสมเงินทรัพย์สินเพื่อนำมาสร้างคลังแสงนะครับอัปเกรดอาวุธของตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อพัฒนาทักษะและก็ skill ต่างๆนะครับให้เราเนี่ยเป็นโจรที่มือฉมังยิ่งขึ้นโดยจะต้องนำมาประยุกต์แล้วก็ปรับเปลี่ยนตามแผนที่เหมาะสมกับแต่ภารกิจนะครับที่มีลูกเล่นและก็อุปสรรคที่แตกต่างกันไป ทุกคนนะครับเตรียมปืนเตรียมกระสุนเตรียมแผนการแล้วก็หน้ากากนะครับให้พร้อม Payday สาม นะครับจะวางขายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับด้วยแพ็คที่มีให้เลือกถึง สาม แพ็คนะครับเริ่มต้นที่ เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับสำหรับแพ็ค Standard หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับ Silver Edition และ สองพันสองร้อย นะครับสำหรับ Gold Edition โดยแพ็ค Silver และ Gold นะครับจะเปิดให้เล่นก่อนเลยถึง สาม วัน
There's gotta be a way out of this.
Johnny, I'm dying. There's nothing can stop that.
สำหรับ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ Phantom of Liberty นี่คือ ดี แอล ซี นะครับตัวแรกๆของเกมนี้เลย โดยมันจะเล่าเรื่องของ V นะครับตัวเอกที่คราวนี้เนี่ยเขาแฝงเข้าไปสืบข้อมูลลับที่เกี่ยวข้องกับองค์กรในเมืองใหม่นะครับอย่าง Night City เนื่องด้วยความที่ภาคเสริมนะครับมันจะให้เรายืนพื้นอยู่ด้วยความเป็น spy นะครับเป็นสายลับทำให้รูปแบบของการต่อสู้แล้วก็รูปแบบของการเล่นนะครับจะมีการลอบเร้นมากขึ้นให้เหมาะกับเนื้อเรื่องนะครับของ ดี แอล ซี ตัวนี้ ทาง ซี ดี Projekt Red นะครับบอกว่า ดี แอล ซี เนี้ยมีขนาดใหญ่เอามากๆ นอกจากเนื้อเรื่องที่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เกมยังเพิ่มระบบขับรถต่อสู้เอ่ออัปเกรดรูปแบบของ skill แล้วก็ perk ต่างๆ เพิ่มประเภท เพิ่มชนิดของอาวุธนะครับอีกนับร้อยอย่าง แล้วก็พัฒนานะครับ เอ ไอ ทั้ง เอ ไอ ศัตรูแล้วก็ เอ ไอ ฝ่ายเราด้วย รวมถึงมีการเพิ่มฉากจบนะครับให้กับตัวเกมตัวหลักอีกด้วย เรียกได้ว่าเหมือนกับได้เกมอีกภาคเลยได้ไหมเนี่ย โดยความที่ในช่วงแรกนะครับเกมภาคหลักเนี่ยประสบปัญหามากมายนะครับเกือบตลอดทั้งปีก็อย่างที่เรารู้กันทำให้ ดี แอล ซี ตัวนี้นะครับใช้ระยะเวลาประมาณนึงเลยกว่าจะออกมาได้ โดยหากไม่ติดปัญหาอะไรอีกนะครับ Phantom of the Liberty ดี แอล ซี นะครับจะวางขายในช่วงท้ายเดือนนะครับเอ่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ราคาเดียวนะครับ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วเรามารอดูกันครับว่าปริมาณเนื้อหาข้างในนะครับจะคุ้มค่าแค่ไหน พร้อมจะออกเรียบร้อยแล้วครับกับภาคล่าสุดนะครับของเกมซีรีส์ Harvest Moon ภายใต้ชื่อภาคที่ใช้ว่า The Wind of Anthos ที่มาพร้อมกับกราฟิกที่สวยงามและก็ระบบใหม่ๆนะครับ สำหรับ Wind of Anthos นะครับเป็นดั่งภาคที่เหมือนกับของขวัญวันครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับของเกมซีรีส์นี้ โดยทางนัตสึเมะนะครับบอกว่านี่คือภาคที่ดีที่สุดที่ทีมงานนะครับต่างลงมือทำชนิดว่าจัดเต็มสุดๆ เรื่องราวของ Harvest Moon ในภาคนี้นะครับจะกล่าวถึง Anthos ดินแดนที่เคยสงบสุขในอดีต แต่อยู่มาวันหนึ่งนะครับมันดันเกิดการปะทุของภูเขาไฟ และในขณะที่อันตรายนะครับกำลังจะเข้าสู่ดินแดนแห่งนี้ เทพธิดาแห่งการเก็บเกี่ยวนะครับซึ่งเขาคอยปกปักรักษาเมืองแอนทอสนะครับได้ออกมาปกป้องชาวเมืองจากภัยพิบัติในครั้งนี้ ด้วยเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับทำให้เทพธิดานะครับเข้าสู่การหลับไหล และเมืองต่างๆในแอนทอสนะครับต่างก็แยกกระจายออกจากกัน และหน้าที่ของตัวเองแล้วนะครับก็คือการเข้าไปฟื้นฟูเมืองช่วยเหลือผู้คนแล้วก็หาหนทางในการช่วยปลุกเทพธิดาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เช่นเดิมนะครับของเกม Harvest Moon นะครับผู้เล่นจะยังคงได้ทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์เข้าเหมืองบลาบลาบลาเพียงแต่พื้นที่เมืองนะครับไม่ได้เล็กๆแต่ว่ามันมีความกว้างมากถึงห้าเมืองและแต่ละเมืองนะครับยังมีเอกลักษณ์รวมถึงทรัพยากรและก็ภารกิจที่ไม่เหมือนกันอีกด้วย ตัวเกมนะครับจะยังคงมีระบบความรักการจีบเหล่าตัวละครหญิงสาวชายหนุ่มนะครับที่มีให้เลือกรวมแล้วถึงสิบคนพร้อมกับสัตว์คู่หูนะครับที่มีตั้งแต่หมาแมวไปยันนกนะครับและสัตว์สุดเท่นะครับอย่างเสือหรือหมาป่านะครับให้เราได้เลือกเลี้ยง Harvest Moon นะครับ Wind of Anthos จะวางขายในวันที่ ยี่สิบหก นะครับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเลยโดยมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทครับสำหรับเวอร์ชันทั่วไปและราคานะครับประมาณเอ่อ สามพัน กว่าบาทนะครับสำหรับเวอร์ชัน Limited Edition โดยสำหรับเวอร์ชัน Limited Edition นะครับจะเป็นเอ่อเวอร์ชันสำหรับการฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของซีรีส์นะครับเอ่อตัวแพ็คเนี้ยก็จะมีของอย่างอื่นแถมมาด้วยให้แฟนเกมได้เอาไปเป็นของที่ระลึกนะครับก็ไม่รู้ว่าแถวบ้านเราอาจจะต้องไปหาซื้อตามร้านนะครับหรือว่าไม่รู้ว่าสั่งออนไลน์ได้หรือเปล่านะครับ ปิดท้ายด้วย Cocoon นะครับเกมอินดี้ผจญภัยและไขปริศนาในธีมหนังวิทยาศาสตร์ของการท่องมิติซ้อนมิติซึ่งเป็นผลงานจากผู้ออกแบบเกมอินดี้ชื่อดังนะครับอย่าง Inside และ Limbo คำนิยามของ Cocoon นะครับคือเกม Adventure Puzzle Game โดยมี setting ของเรื่องราวนะครับอยู่ในโลกที่ดินแดนต่างๆเนี่ยมันถูกแยกและแตกออกเป็นเสี่ยงๆเกิดเป็นมิติทับซ้อนกันโดยผู้เล่นนะครับสามารถเดินทางผ่านไปมาโดยการผ่าน orb นะครับลูกแก้วแห่งมิติที่ห่อหุ้มแต่ละมิติเอาไว้เอ่อถ้าทุกคนฟังดูแล้วงงให้นึกถึงคอนเซปต์ที่ว่าโลกใบหนึ่งนะครับถูกซ้อนไว้ในโลกอีกใบหนึ่งและมันถูกเชื่อมโดยเส้นทางบางอย่าง ซึ่งแต่ละโลกนะครับต่างก็มีความลับอันน่าตื่นตาตื่นใจและรอให้ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยเข้าไปประติดประต่อหาความจริงที่เกิดขึ้นกับดินแดนทั้งหมด แม้ว่าอาจจะดูงงๆไปบ้างนะครับแต่หลังจากที่ผมดู trailer ของตัว Cocoon แล้วผมว่ามันก็น่าสนใจอยู่เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังทั้งสไตล์ภาพนะครับที่ดูเรียบง่ายแต่สวยงามรวมถึงคอนเซปต์ที่ดึงดูดความสนใจของผู้เล่นได้ประมาณหนึ่งเลย โดย Cocoon นะครับจะวางขายในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับเอ่อแต่ว่าส่วนราคานะครับผมรู้สึกว่าจะยังไม่มีการเปิดเผยมานะครับจากข้อมูลในตอนนี้ โอเคครับหมดแล้วนะครับกับเกมออกใหม่ประจำเดือนกันยายน ทุกคนชอบอันไหนกันบ้างล่ะครับเท่าที่ดูแล้วเกมระดับ เอ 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 นะครับอย่าง Starfield เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่น่าจับตามองที่สุดประจำเดือนนี้แล้วครับด้วยความที่ขนาดเกมเนี่ยมันใหญ่มากและ trailer นะครับผมบอกเลยว่ามันชวนว้าวแบบสุดๆอีกด้วยน่าเสียดายนะครับที่ดูเหมือนจะเป็นเกมเล่นได้แค่คนเดียวผมบอกตรงเลยนะถ้า Starfield เนี่ยเล่นกับเพื่อนได้คือโคตรเอาอะผมบอกเลยแต่ก็เข้าใจได้ครับข้อมูลมันคงปริมาณมหาศาลเลยไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์จะต้องรองรับหนักขนาดไหน หรืออีกอันนะครับที่ดูดีพอสมควรแล้วผมก็คงต้องยกให้นะครับอย่าง Lies of P นะครับที่แฟนเกม Souls หลายๆคนนะครับน่าจะรอกันจนทนไม่ไหวแล้วและสุดท้ายนะครับผมขอยกให้ Party Animal นะครับคือแบบอันนี้ผมไม่เลือกไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วดูด้วยความน่ารักนะครับความนุ่มนิ่มของพวกมันสิครับขนาดเอามาไล่หวดไล่ต่อยกันนะครับผมยังไม่รู้สึกถึงความรุนแรงเลยเหมาะจะเล่นนะครับกับปาร์ตี้เพื่อนๆเป็นที่สุดเลย ส่วนเพื่อนๆล่ะครับอยากให้เกมไหนหรือมีเกมไหนที่น่าสนใจมากกว่าใน list ที่ผมเลือกมานะครับก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้ข้างล่างนี้เลยอ๋อแล้วก็จริงๆนะครับเดือนนี้มีเกมแนวทำฟาร์มนะครับเหมือน Harvest Moon นะครับออกมาอีกเยอะแยะเลยเดี๋ยวยังไงเดือนนี้ผมจะทำคลิปเกมทำฟาร์มนะครับแยกออกมาให้อีกทีด้วยรอติดตามด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับรบกวนขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับตรงปุ่มเล็กๆด้านล่างนี้เลยหรือหากใครอยากสนับสนุนช่องนี้นะครับด้วยการเติมพลังมหาศาลในการทำงานก็สามารถทำได้ผ่านปุ่ม Super Thanks ด้านล่างนี้เลย ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นกำลังใจให้พวกเราได้อย่างดีเลยครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในเดือนหน้านะครับกับเกมน่าเล่นประจำเดือนตุลาคมกราบลาทุกคนสวัสดีครับ